Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในช่วงเวลาเย็นๆของวันอาทิตย์นี้นะผมเออวันนี้ลีกก็ดูเดือดอย่างที่คิดเลยนะผมก็เรียกว่าตึงเกลียวโหดกันจะจัดเลยนะสำหรับการตีแย่งชิงเจ้ากองโกซูแคทนะผมตัวผมเองก็ไม่มีเวลาเลยนะผมเพิ่งจะได้เข้ามาตอนเย็นๆนี้นะผมก็ใกล้จะมืดเต็มทีแล้ว <laughs> มาสรุปผลลีกกันหน่อยดีกว่านะครับผม ผมก็อยู่ rank Predator วู้ฮู้อันดับที่สามสิบเก้านะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะผมจากอ่าคลิปเมื่อเช้าหนุ่ม <laughs> เรียกว่าหล่นจะจัดเลยทีเดียวอ่ะผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะผมโอ้โห มากกว่าผมอยู่ประมาณไอ้สองร้อยหกสิบฟอไฟนะผม <laughs> ไม่กลัวหรอกเดี๋ยวฉันจะไล่ตามพวกแกพวกแกเตรียมตัวเตรียมใจไว้ <laughs> อ่ะคิดว่าผมจะตีลีกใช่ไหมผิดแล้วผมไม่ตีลีกใดๆทั้งนั้นนะผมเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะไปไล่ล่าระเบิดศึกเอานะผมก็ยังเหลือแพ็คที่ติดค้างอยู่นะแล้วก็เวลาก็ใกล้จะหมดเต็มทีนะเหลือแค่หนึ่งวันกับหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะผมดังนั้นผมต้องเข้าไปตีก่อนนะผมสำหรับเจ้าแพ็คนี้นะก็มันคาใจจะจัดนะจระเข้ทั้งนั้นเลย <laughs> สำหรับอ่า power อ่าไดโดน้ำทัวร์นะผม ก็ชื่ออะไรอะแอมไพบิสอ่าน่าน่าจะเรียกถูกแหละแอมไพบิสนะผมปะลุยกันดีฝ่านะผมสองร้อยแบงค์เขียว ก็เสี่ยวได้แน่นอน <laughs> อ่ามันมีตะกี้มันจระเข้หมดเลยใช่ไหมถ้าเราเอาเนื้อไปนี่มันจะเป็นเช่นไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันผมเอาคาโปซูคัสไปก่อน <laughs> พูดง่ายๆเอาคาโปซูคัสไปก่อนแล้วก็เอาอ่า ไม่มั่นใจเลยว่าหน้าปกมันเป็นจระเข้ทั้งนั้นเลยนะอ่าเอานกไปตัวหนึ่งแล้วกันเทราโลดอนนะผมแล้วก็เอาพืชไปตัวหนึ่งนะผมโอเค แล้วก็เอาจระเข้ไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็เอาจระเข้ไป วันนี้เรายังไม่มีเนื้อเลยอ่ะตายแล้ว <laughs> อ่าเอาน้ำไปตัวหนึ่งนะผมโอเคเราไม่มีเนื้อเลยนะผมโอเคมาลุยกันดีฝ่ายนะผม อ่า ถือว่าถูกจัดๆเลยในยกแรกนะผมผมจะเอาเป็นเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมโอเคแล้วก็เอาอ่าเฮ้ยเราต้องมีรับ damage ได้นะเราต้องแบบว่าสุดจัดนะเฮ้ยแต่มันจะเปลี่ยนหนีนะดูจากไอแกนนะผมจะไม่เอาตัวนี้ไปนะผมเราจะต้องเอาตัวที่แบบว่าอ่า soft ที่สุดในนี้ <laughs> soft ที่สุดในนี้เนี่ยคือเจ้าตัวนี้นะผม จะรับไหวไหมเนี่ย damage <laughs> เรียกว่าหนาวก่อยเลยทีเดียวแล้วก็เอาพืชไปจัดการ อืมแล้วก็เอาน้ำไปสักตัวหนึ่ง เราจะต้องตายนะเนี่ยอาการนี้แต่ไม่เป็นไรแบงค์เขียวเราเยอะเลย <laughs> จะตายไม่ตายก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละแบงค์เขียวเราเยอะมากนี่ผมโอเคมาเลย <laughs> ป้องกันหนึ่งมันโจมตีแน่ๆนะผมพูดเลยว่ามันใส่เต็มแม็กเพราะมันต้องการที่จะลดทอนกำลังของเรานะผม เอาไม่โจมตีว่ะไม่โจมตีก็โอเคดิอย่างเงี้ยเราเก็บ stack ไว้นะผมตายช่างมัน <laughs> เรียกว่าตายช่างมันเอาได้กล้าโจมตีไหมล่ะอาราโบจีเนียอาริกนะนะผมอาราโบจีเนียนะก็เข้าวินมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะผมสังเกตดูได้เลย <laughs> เอาชิบหายแล้วมันมีสี่นะผมตายแล้วถ้ามันโจมตีสี่ผมไปเลยนะผม ดูซิมันโจมตีเท่าไหร่ โจมตีสี่จริงๆด้วยตายดิครับอย่างเงี้ยเอ้ยยังอยู่นึกว่าจะตายไปซะแล้ว <laughs> ก็เข้ารอบมานะก็เป็นอารีเจนระดับสองนะก็เห็นตัวกันแล้วใช่ไหมนี่ไงตัวนี้ไงโจมตีหนึ่งนะผมแล้วก็อุ้ยป้องกันสบายหนึ่งสองเอ่อสามนะผมต้องเจ็บสักทีไหมผมว่า อ่าไม่ได้นะเจ็บหนักเลยนะอ่าเจ็บสักทีนึงดีป่ะโอเค แล้วจะได้ล้มมันหมดเลยนะผมตายนี่นะอารัมโบจีเนีย <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าอ่ามาเป็นครั้งที่สามแล้วนะสำหรับอารัมโบจีเนียนะผมอ่ามาครั้งแรกผมไม่ได้นะผมเพราะว่าอ่าเลเวลยังน้อยเกินไปนะผมโอเค จะบวกกันก็ได้นี่ อ่าเราต้องตายตัวหนึ่งนะเนี่ยดูจากอาการนะผมผมจะเอาเจ้าตัวนี้ออกไปนะผมแล้วก็โจมตีหนึ่งสองสามนะผมแล้วก็สี่ไปเลยนะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหนึ่งนะผมล้มได้แน่นอนรู้เลย <laughs> นี่นะเอาแด้มา ชิบหายแล้วยกแรกก็ตายไปตัวนึง <laughs> ตายแล้วแน่ๆตัวหนึ่งนะผมโอ้โหเก็บ stack ไว้เยอะมาก ชิปและชิปจัดเลยทีเดียวโจมตีสามนะผมโอเคผมตายไปตัวหนึ่งเอื้อลงไปนอนกอง มันเหลือสามนะผม โอ้โหมันเหลือสามเลยนะ <laughs> มันเหลือสามเลยนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่มันป้องกันสามก็เอาไม่อยู่เชื่อเด้นั่นไงตายอยู่ดีนะผมดาโกเซราท็อปสักอย่างโอเค ชนะแล้วนะผม <laughs> ดีนะเหลือเจ้าตัวนี้ไว้นะผมโอเค ก็ผ่านยกแรกไปได้ด้วยดีนะผมดีหรือเปล่าไม่รู้ตายไปตัวนึงแล้ว <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเราไม่มีเนื้อมาด้วยนะผมเราจะต้องเอาแบบว่าอ่าเอาน้ำไปปะทะไหมผมว่าต้อง เออเอาอันนึงเอานี้ดีกว่า <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเราเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันโจมตีต้วมมันก็ตายแล้วนะโอเคโอเคมันไม่เปลี่ยนมาแน่ๆแล้วเราก็จะต้องใช้อ่าน้ำ <laughs> เราต้องใช้น้ำหมดเลยอ่ะแล้วเราใช้อ่านุกโอเคไปลุยกันดีกว่านะผม เรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว ก็เราโจมตีก่อนใช่ไหมแต่ว่าเราจะเป็นรองอ่า damage เยอะเหมือนกันนะพันหนึ่งเลยนะแต่ว่าไม่กลัวใดๆดังนั้นโจมตีนี่นะส่งกลับบ้านเก่าไปเลยนะผมมา <laughs> ห้าร้อยเท่านั้นถ้าแกโจมตีฉันแล้วก็แกนอนหงายแน่ฉันจะบอกให้ฉันพร้อมที่จะลุยแกมานานแล้วเปลี่ยนตัวนะผมโอเคนึกแล้วแหละว่ามันต้องเปลี่ยนตัวนะผมมันเหลือหนึ่งเท่านั้นเสร็จเราดิอย่างเงี้ยเหลือหนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนตัวไปนี่เราโจมตีมันไม่เข้านะผมโอเค <laughs> เก็บ stack ไว้หลอกล่อมันไว้นะผมโอเคมันหมด stack ไปแล้วแน่นึกแล้วแหละว่าจะต้องทำอย่างนี้ ไม่โจมตีโอเคเมื่อไม่โจมตีอย่างงี้นี่อ่านุกเราจะตายนะถ้าเกิดเราไปนะผมอ่าดังนั้นเราป้องกันหนึ่งสองแสนนะผมเหลือไว้สอง อันแน่มันต้องป้องกันอยู่แล้วเอาเซ่ <laughs> เอาเด้มีแค่สี่เท่านั้นฉันจำแกได้ว่าแกจะต้องทำประมาณนี้ไม่โจมตีอีก โอ้โหชิปจัดๆแล้วชิปมากเลยทีเดียวหรือต้องตายก่อนเนี่ยมีประเด็นตายนะเนี่ย ถ้านุกเราตายนี่เอานุกไปดีกว่าโอเค โอ้โหต้องโจมตีเยอะเลยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่นะผมแล้วเหลือหนึ่งตายชัวร์โอ้ยมันป้องกันหนึ่งเองอะแต่ stack มันเต็มเลยนะผมเอือตายไปนะผมยังไงต้องเหลือตัวน้ำไว้ก่อน <laughs> ยังไงต้องเหลือตัวน้ำไว้ก่อน stack เจ็ดเลยอะโอ้โหบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวแต่มันโจมตีเท่าไหร่ผมก็ไม่กลัวนะผมโจมตีสี่ตายเอือลงไปนอนกองเพลาโลดอนโกมาเลย ไดโนซูคัสจัดการมันเลเวลร้อยสี่เลยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้เรียกว่ากินอายความโหดมันออกตายนี่นะกัดกระชากวิญญาณไม่ตายนะผมวิ่งหนีไปโอ้ยไม่ได้อย่างนี้สิ ชนะแล้วนะผมด้วยไดโนซอรัส <laughs> อ่ะก็ยกต่อไปนะผมเพราะผมไม่กลัวอยู่แล้วโอ้โหแล้วนุกตายไปแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิโอ้ยสงสัยจะต้องซื้อออกแล้วว่าสำหรับนุกนะผมเออเอ้ย ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราแพ้นะ <laughs> เดี๋ยวเราแพ้นะเราเอ้ยเราไม่แพ้นะเราก็สู้ได้นะผมแค่นี้เองเดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียวนะผมเราเอาเป็นเจ้าตัว นี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาลุยกันดีกว่านะผม ยังไงเราไม่แพ้ธาตุมันมันก็ไม่แพ้ธาตุเรา ต่างคนต่างไม่แพ้ธาตุกัน มาเลยสามต่อสาม Family Game ไม่ใช่ไหมไม่ใช่นะผมมาเลย <laughs> แกตกลงมาจากไอ้ตู้นั้นใช่ไหม ไม่โจมตีนะผม ช่างมันดิจะโจมไม่โจมผมไม่สนใดๆทั้งนั้นน่ะเก็บ stack อย่างเดียวนะผมมันก็คิดเหมือนกันเลยทีเดียว <laughs> มันมีสี่แล้วนะผมโอ้โหเป็น เอ ไอ ที่แบบว่าเก็บ stack อย่างเดียวโจมตีสามตายนะผมไม่ตายเหลือเก้าสิบเก้า <laughs> ยังโยมันเหลือหนึ่งนะผมโจมตีหนึ่งสองไม่พอนะผมเอ่อสามสี่นะผมผมเหลือ stack หนึ่งโอเคตาย <laughs> เหลือ stack ตัวหลังอีกอะนี่นะ บ้าบอที่สุด <laughs> มันโจมตีสามเองเหลือสองนะผมเฮ้ยมันมีแค่สี่มันเล่นเด็กเร็วไงโอเค โจมตีสามเหลือหนึ่งเสร็จเราดิอย่างงี้เอ้ยเราตายนะผม <laughs> เหลือแค่หนึ่งเท่านั้นออกมาจระเข้สังหารของฉัน โจมตีหนึ่ง สองสาม โอ้โหต้องป้องกันโอ้เจ็ดร้อยป้องกันไม่เยอะนะผมป้องกันหนึ่งสองก็พอโอเค อันแน่ <laughs> เก็บไว้ตัวหลังใช่ไหมนี่นะ อุ้ยแต่มันอุ้ยมันโจมตีผมเจ็บหนักเหมือนกันเนี่ยมันมีห้าเลยเนี่ยรู้งี้ป้องกันสามดีกว่านะมันต้องทอนกำลังเราแน่ๆเลยดูจากอาการผมตายทุกยกเลย <laughs> ตายทุกยกเลยเอ้ย ไม่ตายว่ะตัวนี้โอ้คงกระพันจะจัดเมืองตายทีนี้อย่าอยู่เลย เรียกว่าต้องอยู่ไม่ได้แล้ว ให้มันรู้กันไปว่าใครคือจระเข้ที่แท้จริงนี่ชนะแล้วนะผม ก็ชนะด้วยตัวตะกี้ไปสองทีแล้วนะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โอ พี มาก <laughs> มีนุกจริงๆด้วยว่ะโอเค ก็ให้มันได้อย่างงี้สิอ่าเราจะต้องใช้แผนไหนดี มันเล่นยากมากเลย <laughs> มันเล่นยากมากเลยเนี่ยถ้าเราเอาน้ำไปนี่มันจะต้องเปลี่ยนนุกมาอย่างแน่นอนเราไม่ชนะนะผมถ้าเราเอาพืชไปมันเปลี่ยนเนื้อมาแล้วไม่ชนะนะดังนั้นต้องเตรียมทีมใหม่แล้วดูจากอาการเตรียมทีมใหม่นะผมเราจะต้องแบบว่าเราต้องเสียเท่าไหร่วะ <laughs> อุ้ยถ้าฮิวแค่สองร้อยเองนะ จากอาการนี้นะผม เอ่อเลือกที่จะฮิวดีกว่าสองร้อยนะผมอ่าถ้าเราเลือกใหม่อ่ะ ถ้าเลือกใหม่นี้เราเสียเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยเลยเหรอถ้าเลือกใหม่เราเสียสี่ร้อยเลยนะแล้วทำไมมัน มันไม่มีนุกแล้ว <laughs> อ๋อเราเลือกใหม่ไงเราเลือกใหม่มันจะมีนุกไปได้ยังไงล่ะและอันเนี้ย อุ้ยแม่งแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ยและอันเนี้ย ก็ไม่มีนุกเลยนะ แล้วไม่มีนุกแล้วจะปราบน้ำยังไงอ่ะ <laughs> แล้วไม่มีนุกจะปราบน้ำยังไงอ่ะเออเราฮิวดีกว่าฮิวเพลาโลดอนนะผม เพลาโลดอนเพลาโลดอนสามพันโจมตีแค่พันสองเองนะอ่าฮิวเพลาโลดอนขึ้นมาก่อน โอเค <laughs> เพลาโลดอนก็กลับมาแล้วนะครับผมแล้วตัวที่เหลือเฮ้ยแค่นี้เราก็สู้ได้แล้ววะอย่าพึ่งเลยดีกว่ามา ทีเนี้ยสุดจัดแน่อ่าเราเจ้าตัวนี้ไปก่อนอืมมันก็จะแต่มันต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วมันจะเปลี่ยนตัวไหนล่ะเออไม่มั่นใจว่ะเราต้องเอาตัวน้ำออกมาอีกตัวดีกว่าไปโอเคเพราะเอามาตายไง <laughs> เรื่องมันมีแค่นี้แหละคือเอามาตายนะผมโอเคเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมเดี๋ยวมันเปลี่ยนนกมาเราใช้ตัวนี้นะผมแล้วเราก็ใช้น้ำสังหารลุย มา <laughs> เลือกสูตรนี้แหละมาเลย อ่าทาเจบาโลเซพลัสนี่มีพันสี่นะผมอ่าตัวนี้มีพันเจ็ดเราต้องป้องกันก่อนถ้าเราไม่ป้องกันเราไปนะผมโอเค มา <laughs> ฉันเหลือนกเอาไว้นั่นไงเปลี่ยนตัวมาแล้วนะผม สองพันหนึ่ง เนี่ยโอ้โหรู้งี้เก็บ stack ไว้ดีกว่าแต่ไม่กล้าวัดใจกลัวมันไม่เปลี่ยนไง <laughs> เรื่องของเรื่องกลัวมันไม่เปลี่ยนนะผมโอเค ทีนี้เก็บ stack ได้เราก็ชนะแล้วนะผมดังนั้น ต้องประคองไว้ให้ดีโอเคมา นันดาอย่าไปยอมแพ้มันเก็บ stack เอาไว้ลูก <laughs> เวลสามร้อยสี่สิบห้าเลยนะผมอย่าไปกลัวมันเจ้าเซพรัตถึงแม้มันจะเป็นบิดแดงก็ตามแต่เลเวลมันแค่นี้มันจะทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆอ่าเราต้องไม่ป้องกันแล้วป้องกันทำไมเดี๋ยวเราซื้อออกอีกตังค์เราเยอะโอ้เลยมา <laughs> มาดูซิมันจะทำยังไงมีหกแล้วนะผมใส่แน่นอนอาการนี้โจมตีหกเจ๋วแจ่มสุดๆเอ้ยโอเค ทีนี้แหละ อ่ามันมีอ่าลุงแบ็คด้วยนะผม <laughs> อันตรายมากโจมตีหนึ่งสองอยู่แล้วนะผม มีพันหนึ่ง พันหนึ่งนี้เราป้องกันหนึ่งสอง เออพันหนึ่งนี้มันเพิ่มอีกอ่าห้าร้อยห้าสิบอุ้ยมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมเราโดนสองนี้เราแย่เลยนะสามดีฝ่าอ่ะเหลือสามนะผมโอเค <laughs> ตายไม่นะฟาดห่างเข้าให้เรียบร้อยลงไปนอนกองนะผมมาเลยแกสินะ <laughs> มีพันเจ็ดเลยทีเดียวผมนึกว่ามันจะมีพันหก มีอาการเสียศูนย์ได้โจมตีสามนะผม เอ้ยยังอยู่ทีนี้ต้องใช้ตัว signature แล้ว <laughs> วันนี้เป็น signature เลยจริงๆออกมา มันเหลือหนึ่งนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่นะผมแล้วก็ป้องกันสอง ยังอยู่นะไม่อยู่นะผมป้องกันสองไม่อยู่อ่ะไม่อยู่ทุกคน <laughs> ไม่อยู่จริงๆนี่นะเอาเด้ signature กูต้องตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหไม่อยู่จริงนะผมเพราะว่ามันเก็บ stack มาตัวหลังนะผมถ้ามันโจมตีห้าผมไปเลยนะมันเรียกว่าตัดกำลังผมสุดๆเลยแข็งมากเลยนะเนี่ยโจมตีห้านะผมเป็นสองร้อยที่แข็งมากเอ้ยตายไปแล้วโอ้โหนี่กูเสียไปหกร้อยแล้ว <laughs> มึงตายอย่าอยู่เลยทำกูเสียไปหกร้อยแล้ว ฉันจะเขมือบแกอยู่นี่แหละมงนี่นะเรียบร้อยนะผมเรียกมาถูกตัวแล้วแต่ว่าตัวในแพ็คแข็งมาก เอ ไอ ก็เหลี่ยมจัดๆอ่ะยกสุดท้ายแล้วผมกับการจะได้การ์ดกูจะได้การ์ดอะไรมั่งวะเนี่ย <laughs> อ่าขออุ๊ยเรามีแล้วทุกตัวเลยว่ะแต่ไม่ได้ว่ะเราศักดิ์ศรีว่ะเราเห็นแล้วมันแบบว่าอุ๊ยเราไม่มีน้ำเลยสักตัวอย่างนี้นี่เอง <laughs> ไอ้มันได้อย่างนี้เนี่ยแต่เราก็รู้แล้วนะผมเราเอาตัวนี้ออกมาเลยนะผมสำหรับเจ้าไดโนซูคัสนะผมแค่มาเลยเราเอานุกไปก่อนนะผมพอมันเอาไอ้นี่มาปุ๊บอุ๊ยเราไม่มีเปลี่ยนเนื้อมามั่งเลยเราต้องมีเนื้อมาขย้ำมันไหมไม่จำเป็นนะผมคิดว่าไม่จำเป็นนะเราพืชไปจัดการก็ได้แล้วก็เอาน้ำจัดการให้หมดนะผมโอเค ก็น่าจะสวยโลนอยู่เหมือนกัน <laughs> ลุย มา คิดใหม่ทำใหม่ ใส่ใจคุณภาพ <laughs> ครับโปซูคัส gen สองโอ้โหสองพันสี่เลยเหรอ บ้าที่สุดเลยทีเดียว ซิโมแรกนี่สองพันสี่เลย <laughs> ผมเพิ่งดูนะเนี่ยชิบหายแล้ว โอ้โหสามพันเจ็ดเลยอะ <laughs> มันท่วมจนไม่รู้จะท่วมยังไง โจมตีมาหนึ่งโอเคยังอยู่ได้นะผมแล้วก็หลอกล่อนะผมนี่ทำการหลอกล่ออย่างนี้สำหรับเพลาโลดอนนะถ้าเราอยากจะชนะนะผม <laughs> เสร็จโกละอุ้ยมันโจมตีหนึ่งเหมือนรู้กันนะเด้มาด้วยกันเนี่ยกำเนิดมาจากที่เดียวกันเลยอะหล่นมาจากกระป๋องนั้นนะ <laughs> ไอ้กระป๋องที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละหลอกล่อมันไว้เพลาโลดอนเรา นี่เราเสียจะจัดเลยเนี่ยโจมตีหนึ่งผมยังไม่ตายนะผมอุ้ย อย่างนี้ก็ได้อยู่นะ อ่าตะกี้มันมี stack เท่าไหร่ไม่สนใดๆทั้งนั้นจะมี stack เท่าไหร่ ถล่มให้เละนะผมโจมตีหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ่อห้าน่าจะน่าจะอยู่แล้วล่ะผมคิดว่าเหลือสอง เอาแล้วได้จริงด้วยตายไม่น่าเอาเด้ <laughs> เสร็จไปหนึ่งนะผมนี่ <laughs> มันมีห้าเลยอ่ะโอเคแต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็ต้องเสีย stack จัดๆนะผมในการจัดการเราโจมตีห้า เอ้ยเอ้ยโดนจิแกนโนกัดเข้าไปนะผมโอ้โหอยู่ยันยกสุดท้าย <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เดี๋ยวสำหรับพืชตัวตะกี้นะผมอ่าดาโกเซราทอปนะเซเนเสร็จเราแล้วง่ายแล้วนะผมโอเคออกมา แปดพันห้าเลยนะโจมตีหนึ่งสองสามสี่เลยนะผมเหลือหนึ่งเท่านั้นจัดการมันงับมันไม่เหลือ stack แล้วไงเรื่องของเรื่องนะผมแต่มันก็โค่นเราไม่ได้ง่ายๆนะผมมี เจ็ดพันห้าร้อยเนี่ย <laughs> แกต้องเสีย stack จัดๆแหละเพลาโลดอนฉันรอแกอยู่แล้วเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย เอ้ยโจมตีสี่เอาแล้ว <laughs> เตรียมการ์ดไว้ฉันได้เลยเฮ้ยมีสิทธิ์มันจะได้การ์ดเกลือกันนะเนี่ยเราก็สู้สุดฤทธิ์กันไป <laughs> ตายอย่าอยู่เลยด้วยพลังนกสังหารนี่นะเอาเด้ สุดจัดชนะแล้วนะครับผม ก็อย่าไปตีกันแล้วกันแพ็คนี้ทรมก็ได้แล้วนะผม Power Amphibious อ่า Amphibious ใช่ไหมอ่าแพ็คนะผมปัด เจ็บปวดจิตใจ <laughs> สโคสุคัตแน่ๆ เห็นจมูกด้วยผม ชัดเจนสโคสุคัต <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้เนี่ยเติม เจ ดับเบิลยู นะผมอ่าผมเสียไปแปดร้อยนะผมดังนั้นแพ็คนี้ถ้าใครไม่เจ๋วแน่จริงอย่าเข้ามาเนี่ยผม <laughs> ก็ทำให้ดูแล้วนะสำหรับน้อง เอฟ ซี ทั้งหลายที่แบบว่าอยากให้พี่ตีแพ็คนี้นะอ่าก็เป็นแบบแล้วกันว่ามันมีตัวอะไรออกมาบ้างนะก็มันจะซ้ำกันเหมือนทุกครั้งหรือเปล่าไม่มั่นใจนะผมอ่ะ เจ็บแปบขออันนี้หน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเก็บอันนี้ซะหน่อยโอเค ก็ได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบนะผมอ่ะก็อย่าลืมไปฟาร์มกันนะสำหรับตรงนี้นะผมก็เป็นอะไรที่สุดจัดเลยจริงๆอ้าวอีกเกือบได้อีกใบหนึ่ง <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะสำหรับเย็นนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะอ่าสำหรับศึกนี้นะที่แบบว่าอ่าเราแบบว่าใครเครียดจากลีกนะอ่าฝากกดอ่ากระดิ่งกันด้วยแล้วกันทุกคนอ่ะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ